ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังนะครับกับขยี้ข่าวด่วนผ่านทาง EasyYukhon แล้วก็เพจจาม .com นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวันศุกร์ที่หลายๆท่านนะครับยังคงรอตั้งหน้าตั้งตาเงินเยียวยา 5,000 บาทอยู่นะครับผมมาเจอคุณผู้ชมเย็นวันศุกร์นี้ก็จะได้มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับแต่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแจ้งตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ก่อนนะครับก็ติดเชื้อกัน15คนตอนนี้เท่ากับว่าสถิติเบสิกของไทยเนี่ยวิ่งอยู่10กลางๆนะครับวิ่งอยู่10กลางๆในขณะเดียวกันวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับยอดรวมผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่50รายนอกจากนั้นเราเหลือผู้ป่วยสะสมในโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ314หรือ315ประมาณนี้นะครับเข้าใจว่าเริ่มต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเราคงเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยหลักร้อยนะครับไม่น่าจะถึง200คนซะด้วยซ้ำไปก็ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเย็นวันนี้ท่านนายกก็จะมาเจอ พี่น้องคนไทย หลังจากเคารพธงชาตินะครับก็เราฟังดูว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรแต่เดาว่านะครับน่าจะพูดถึงมาตรการคลายล็อกซึ่งต้องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 28 เมษายนนะครับว่าจะประกาศออกมาเป็นทางการอย่างไรจะขยายต่อพรกฉุกเฉินหรือไม่หรือจะพอเท่านี้หรือจะประกาศเฉพาะบางพื้นที่และเคอร์ฟิวล่ะจะเป็นอย่างไรรวมไปถึง มาตรการห้ามขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับจะห้ามต่อไปในเดือนพฤษภาไหมหรือจะผ่อนคลายในบางพื้นที่บางจังหวัดกันบ้างนะครับทีนี้ <coughs> เรามาดูเรื่องของเยียวยากันเลยนะครับอัปเดตวันนี้ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับเพราะว่ากระทรวงการคลังบอกว่าวันนี้เนี่ยจะโอนทั้งหมด 700,000 คนคุณผู้ชมครับวันนี้จะโอนทั้งหมด 700,000 คนแบ่งออกเป็น2ส่วน 200,000 คือกลุ่มทบทวนสิทธิ์อันนี้โอนไวมากนะครับเพราะว่าเพิ่งยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ 200,000 คนจ่ายวันนี้แล้วก็อีก 500,000 คนเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนตั้งแต่แรก แล้วยังไม่ได้เงินทั้งอยู่ในสภาวะของ ตรวจสอบอยู่ในสภาวะของการเปลี่ยนสถานะกรอกข้อมูลเพิ่มอะไรประมาณแบบนี้ก็จะโอนวันนี้เนี่ย 500,000 คนนะครับก็เลยอยากจะถามคุณผู้ชมว่าจนถึงณขณะนี้วันนี้มีใครได้เงินแล้วหรือยังครับ เมื่อเช้าผมเจอคุณผู้ชมที่ไลฟ์สดตอน 8 โมงเนี่ย มีคุณผู้ชมยืนยันกับผมนะครับว่าคนที่อยู่ในกลุ่มทบทวนสิทธิ์เนี่ยได้รับเงินแล้วนะครับ หลายท่านที่อยู่ในกลุ่มทบทวนสิทธิ์ได้รับเงินแล้วแม้ว่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ชุดพิทักษ์สิทธิ์เนี่ยลงไปตรวจสอบก็ตามบางคนลงบางคนไม่ลงแต่เอาที่แน่ๆเนี่ยที่ลงไปตรวจสอบเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะเราสแกนดูจากข่าวสารก็ดีหรือว่าตรวจสอบกับคุณผู้ชมก็ดีนะครับน้อยมากนะครับที่คุณผู้ชมบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าชุดพิทักษ์สิทธิ์เนี่ย ลงไปตรวจสอบเนี่ยฮะคุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าเงินเข้ามาตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับทบทวนสิทธิ์ยังเงียบลองถามดูสิว่าใครก็ตามนะครับที่อยู่ในหมวดทบทวนสิทธิ์เนี่ย ได้เงินแล้วหรือไม่อย่างไร นะฮะได้เงินแล้วหรือไม่อย่างไรเมื่อตอนเช้าเนี่ย8 โมงเช้าผมยืนยันเห็นว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะครับทยอยได้เงินกันแล้วนะครับสำหรับกลุ่มทบทวนสิทธิ์เขายืนยันกับผมในการส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับส่วนบางท่านก็ยังเงียบอยู่คือมันอาจจะไม่ได้ทุกคนไงครับ ทบทวนสิทธิ์ตอนนี้วันนี้เขาบอกว่าจะให้ 200,000 คนฟังผมไม่ดีนะ และอีก 500,000 คนเป็นกลุ่มที่รอข้อมูลมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว พี่รับแล้วค่ะใช่ไหมพี่ทบทวนสิทธิ์ใช่ไหม นี่ไงคุณสิริมาศบอกว่าเพื่อนที่ทบทวนสิทธิ์ได้รับแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็ยืนยันส่วนประกันสังคมเนี่ยเดี๋ยวผมตามให้ตอนนี้เลยประกันสังคมมาตรา33นะครับใครที่ดูอยู่เนี่ยส่งมายืนยันหน่อยว่าท่านได้รับเงินแล้วหรือไม่อย่างไรซึ่งวันสองวันที่ผ่านมาผมจัดรายการแล้วก็ถามหลายๆท่านหลายท่านบอกว่ามาตรา33ก็ได้รับแล้วนะครับก็ได้รับแล้ว นะ ทบทวนสิทธิ์ได้แล้วนะครับนะเอาตัวนี้ให้ชัดเจนก่อน ซึ่งเพราะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับถูกไหมฮะบางคนที่ทบทวนสิทธิ์ได้ตังเนี่ยก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอะไรเลยนะแล้วอยู่ๆก็ได้เงินมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าระบบการคัดกรองหรือว่าการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่จะไปตรวจสอบของ ชุดพิทักษ์สิทธิ์เนี่ยเขาใช้อะไรคัดกรองหรือเขาเลือกว่าใครจะไปตรวจใครไม่ไปตรวจอย่างไรบ้างนะครับก็ทยอยโอนเงินนะครับล่าสุดเนี่ยผมตรวจเช็คทั้งหมดนะคุณผู้ชมอาจจะมีความหวังถ้าได้ยินผมพูดคำนี้ จากการตรวจเช็คอัปเดตข้อมูลทั้งหมดของคนที่ไปลงทะเบียน 28.8 ล้านคนหรือเกือบเกือบ 29 ล้านคนเนี่ยนะครับ 28.8 ล้านคนเกือบ 29 ล้านคนจนถึงณขณะนี้จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยประมาณนะครับ5ล้านคนเท่านั้นน้อยมากนะครับ จ่ายเงินไปแล้วประมาณ5ล้านคนเท่านั้นจากเป้าที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเขาเคาะเอาไว้คือเขาจะจ่ายให้ได้14ล้านคนเป็นอย่างน้อยนะ ใช้เงิน 210,000 ล้านบาทตอนนี้จ่ายไปได้แค่5ล้านคนเท่ากับว่ายังจ่ายไปไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ ยังขาดที่ยังไม่ได้จ่ายอีก9ล้านคน ใครก็ตามแต่ที่ มั่นใจว่าตัวเองได้รับผลกระทบประกอบอาชีพตามเกณฑ์แน่นอน กระทรวงการคลังยืนยันว่าท่านจะได้เงินแน่นอนขอให้ยืนหยัดขอให้สู้ต่อไปแม้ว่าจะน่ารำคาญขนาดไหนก็ตามที่ได้เงินช้าเหลือเกินย้ำตรงนี้นะครับ น่าจะย้ำเป็นที่แรกเลยซะด้วยซ้ำไปว่าตอนนี้เอาเพดานอย่างต่ำ14 ล้านคนเนี่ย เหลือ9 ล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย ผมว่าคุณผู้ชมที่ส่งมาในนี้เนี่ยอยู่ใน9 ล้านคนนี้แน่ๆ เพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะ ที่ออกมาคอมเมนต์ออกมาบ่นออกมาตามหาขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมมีเจตนาดีผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้รับความเดือดร้อนจริง ถ้าคนเรามันไม่ได้รับความเดือดร้อนจริงไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยนะครับไม่มาตามเม้นจนเป็นแฟนตัวยงขนาดนี้หรอก นะครับออกมาตามหาเงินของตนเองแสดงตัวเองเรียกร้องมาโดยตลอด สู้ต่อไปครับนะ เหลืออีก9 ล้านนะครับที่ยังไม่ได้โอนเนี่ย ตอนนี้เพิ่งโอนไปประมาณ5 ล้านน่ะ แล้วฟังผมดีๆนะฟังผมดีๆนะ วันนี้มันวันที่เท่าไหร่24ถูกไหมอันนี้เดือนเมษายนเดือนเมษายนมีกี่วัน30วัน เท่ากับว่าเดือนนี้เหลืออีก6วันฟังผมดีๆนะ กระทรวงการคลังไม่รู้เขาจะรู้สึกอะไรแบบนี้หรือเปล่า เดือนนี้เหลือ6วัน วันพรุ่งนี้วันเสาร์วันมะรืนวันอาทิตย์คุณผู้ชมครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ชัดเจนแล้วว่าระบบ AI ที่ว่านี้มันไม่โอนตังนะ วันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่น่าจะโอนน่าจะเหมือนกับ2เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะ2เสาร์อาทิตย์นี้ไม่โอนตัง เพราะนั้นเนี่ย วันเสาร์ที่25ไม่โอนวันอาทิตย์ที่26ไม่โอน นะโผล่มาวันจันทร์ที่27อังคาร28พุธ29พฤหัส30พ้นวันนี้ไปเนี่ยนะครับจะเหลือเวลาโอนเงินภายในเดือนเมษายนแค่4วัน27 28 29 30แต่ กลุ่มที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย เหลืออีกตั้ง9ล้านคน4วันเนี่ยนะครับถ้าจะโอนให้หมดเนี่ยนะต้องโอนวันละประมาณ 200,000 เฮ้ยไม่ใช่โอนวันละประมาณ2,200,000 คน เข้าใจไหมครับตามผมทันนะ เดือนเมษาเนี่ย เหลืออีกทั้งหมด6วันตัดเสาร์อาทิตย์ออกเพราะที่ผ่านมาก็ไม่โอนอยู่แล้ว เปิดสัปดาห์ใหม่วันจันทร์เหลืออีก4วันแต่ยังมีคนที่ยังไม่ได้ตังค์อีก9ล้านคน ถ้าท่านจะโอนให้เสร็จภายในเมษาเนี่ยนะฮะต้องโอนวันละประมาณ2,200,000 คน 2,200,000 กว่าคนซะด้วยซ้ำไป นะ ถึงจะเคลียร์ให้หมด ในเดือนเมษายนนี้สำหรับการโอนเงินรอบแรก 5,000 บาท ถ้าพิจารณาตามที่ผมว่านี้เนี่ย ที่ผ่านมาเวลาเขาโอนต่อวันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโอนวันละ 400,000 500,000 คน 300,000 บ้าง 400,000 ไม่ถึงล้าน ไม่มีวันไหนเลยไม่มีรอบไหนเลยที่โอนถึงล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงแล้วแหละครับ ว่าเดือนเมษาเนี่ยจะจ่ายไม่ทัน มีแนวโน้มสูงเลยครับเดือนเมษานี้จะจ่ายไม่ทันนะครับ เอาคิดจากตัวเลขที่ผมพูดเมื่อสักครู่ พอเดือนเมษายนนี้จ่ายไม่ทันนั่นหมายความว่าเขาก็จะไปจ่ายทบเอาเดือนพฤษภาคม ในความคิดของกระทรวงการคลังเขาคงเห็นว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจ่ายทบได้ คนไม่ได้รีบใช้เงินสักเท่าไหร่หรอก <laughs> นี่คือกระทรวงการคลังไงฮะ เสาร์ที่เขายังหยุดอยู่เหมือนเดิม คือเขาคงรู้สึกว่าเงินมันไม่ต้องรีบยังไงได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจ่ายทบให้ไงเดือนพฤษภา เดี๋ยวเราไม่รู้นะถึงเดือนพฤษภาอ๋อพฤษภายังไม่ได้ เดี๋ยวจ่ายทบ3งวดเลยเดือนมิถุนา อ้าวใครจะไปรู้เขาเพราะกระทรวงการคลังมีลักษณะการทำงาน เหมือนอะไรอะลิงแก้แหหรือเปล่ามีลักษณะการทำงานเหมือนกับทำไปเดี๋ยวเพิ่มนู่นเดี๋ยวแก้นี่เดี๋ยวแจ้งนู่นแจ้งนี่ทำเพิ่มอยู่ตลอดเวลา ผมคำนวณเมื่อสักครู่เนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมตามทันนะครับ คือเงินเนี่ย มันควรจะได้ ถ้าหากว่าเราได้รับผลกระทบจริงๆ แต่ช้าแน่นอน คือตำหนิก็แล้วกดดันก็แล้วขยี้บี้ อะไรก็แล้วเนี่ย เสาร์อาทิตย์เขายังไม่คิดจะโอนเลย เขาไม่เคยตอบคำถามนี้เขาไม่เคยคิดจะแก้เรื่องนี้ให้มันเป็นกิจจลักษณะ เขายังพูดแบบเราไม่รู้สึกถึงความละอายแก่ปากว่าอ๋อเดี๋ยวพฤษภาก็ทบ2งวดก็ได้ จริงๆมันเป็นคำพูดที่สะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดนะครับ มันไม่ใช่ว่า โอนช้าวันเดียวอันนี้โอนข้ามไปเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยมี30วันคนต้องกินข้าวเนี่ยวันละ3มื้อ 3 5 15เนี่ยนะครับ รวมเป็น150มื้อ150มื้อนี่มันต้องใช้เงินกินข้าว แล้วก็ทำมาหากินอะไรต่างๆนานา แต่กระทรวงการคลังพูดมาเหมือนไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดตัวเองเลยนะว่าโอนช้าไป คือผมถามจริงนะ แล้วท่านจะตั้ง3เดือนมาหาพระแสงอะไร เอาให้หน้าชากันไม่เกรงใจกันแล้ว งั้นท่านจะตั้ง3 เดือนหาพระแสงอะไร เพราะ3 เดือนท่านบอกเองว่าเดือนละ 5,000 5,000 5,000 งั้นท่านก็ตั้งมา2 เดือนพอ เดือนแรกชุดแรก10,000เดือนหลัง 5,000 ท่านต้องตั้งอย่างนี้สิ จะตั้ง3 เดือนหาอะไรอ่ะ เพราะท้ายสุดเดือนแรกก็จ่ายไม่ได้ต้องไปจ่ายทบเอาเดือนที่2แสดงว่าตั้ง3 เดือนสำหรับคนอีกเป็นจำนวนมากมันไม่สอดคล้อง นะ ก็ต้องพูดกันให้ชัด ถ้าคุณผู้ชมได้รับผลกระทบเดือดร้อนจริงผมคิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ตังค์นะครับ เอาให้มันได้นู่นแหละ คุณผู้ชมอย่าไปยอมผมพูดอย่างนี้เลยนะคือวันนี้รัฐบาลกระทรวงการคลังคุณลวรณพูดบ่อย ว่าถ้าได้รับผลกระทบจริงสักวันมันต้องได้ อย่าไปยอมคุณผู้ชมครับอย่าไปยอมมันเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชม มันไม่ใช่ความผิดคุณผู้ชมมันเป็นความผิดของกระทรวงการคลังมันเป็นความผิดของรัฐบาลที่ทำให้ทุกอย่างมันออกมาเป็นแบบนี้ คุณผู้ชม key wording ผมไว้นะ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยนะจะแชร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ คุณผู้ชมอย่าไปยอม มันเป็นสิทธิ์ที่คุณผู้ชมจะได้เมื่อคุณผู้ชมประกอบอาชีพนี้ได้รับผลกระทบแบบนี้จริง คุณผู้ชมต้องเอาตังค์นี้ให้ได้ ส่วน ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดมาจากคุณผู้ชมมันเป็นความผิดของเขา อย่าไปยอมแพ้ให้เขาคุณผู้ชมต้องเอาสิทธิ์นี้ นะ ไม่มีท้อแล้วครับวันนี้มาถึงขนาดนี้แล้วสู้กันมาเป็นเดือนแล้วมันไม่ใช่ความผิดคุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมยืนยันว่าตัวเองประกอบอาชีพนี้แล้วได้รับผลกระทบจากโควิดแบบนี้ คุณผู้ชมต้องได้ แต่ที่มันช้าเป็นความผิดของเขาซึ่งเขาไม่เคยยอมรับ เขาไม่เคยยอมรับ และเขาไม่เคยคิดจะแก้ไขปัญหาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้ก็เสาร์อาทิตย์นี้ ยังไม่พูดถึงเรื่องการโอนเงินเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็ต้องมาตามกับคุณผู้ชมอีกว่าเสาร์อาทิตย์ได้ตังค์ไหม แล้วเขายังไม่รู้สึกเลยว่าการที่ต้องจ่ายทบ เดือนพฤษภาเนี่ยมันคือความผิดพลาดไปแล้ว อย่าทำเป็นเล่นนะครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกตั้ง9 ล้านคนนะยังไม่ได้จ่ายเนี่ยเมษาทั้งเดือนจ่ายไป5 ล้านคน เกิดพฤษภาจ่ายเท่าเมษา เกิดพฤษภาจ่ายได้แค่5 ล้านคนเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณผู้ชม สมมุติพฤษภาจ่ายเพิ่มไปอีก5 ล้านคนซึ่งต้องจ่ายของเก่าด้วยนะ เพราะเป็นงวดที่2ดีไม่ดีมันจะมีคนล้นไปมิถุนานะครับนี่เตือนด้วยความหวังดีนะ บางคนอาจจะไม่ได้เงินนู่นมิถุนานู่น3 เดือนติดกัน 15,000 แบบเนี้ยอย่าคิดว่ามันไม่เป็นไปได้นะครับเพราะตอนนี้ยังขาดอีกตั้ง9 ล้านคนที่ยังไม่ได้โอนกัน นะ นะ ใช่ครับคือมันยากมันมีปัญหามันมีอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดคุณผู้ชม ใครใช้ให้รัฐออกมาตรการแบบนี้ออกวิธีการแบบนี้ เขาคิดของเขาเองหมดนะทุกอย่างเขาทำของเขาเองหมดนะทุกอย่างผมให้ดูภาพนี้เพิ่มเติมแล้วกันแล้วคุณผู้ชม อาจจะช็อกนะ สมพรปากผมทุกอย่างเลย คุณผู้ชมครับอ่ะ ดูภาพนี้ จำวันแรกได้ไหม28 มีนาคุณผู้ชมดูภาพหน้าจอนะ28 มีนามีช่องเดียวก็คือช่องลงทะเบียนถูกไหมฮะมีช่องเดียวช่องลงทะเบียนตอนนี้ช่องลงทะเบียนปิดไปแล้วถูกไหมครับแต่ก็มีช่องตรวจสอบช่องยื่นนู่นยื่นนี่ทบทวนสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาอีก3ช่อง4ช่อง5ช่อง6ช่องทุกอย่างอยู่ๆมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมา คือกระทรวงการคลังทำอย่างกับว่าชาวบ้านเนี่ยว่างมากนะ ว่างคอยอัปเดตข่าวสารตลอดเวลาคอยเรียนรู้เรื่องของการกรอกข้อมูลตรงนั้นตรงนี้อยู่ตลอดเวลา ล่าสุดเนี่ย คุณผู้ชมดูพาดหัวนี้เตรียมจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งแล้วนะฮะในหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ย จะเพิ่มอีกช่องแล้วนะ จะเพิ่มขึ้นมาอีกช่องด้วยเหตุผลอะไรคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ย คุณรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง บอกแบบนี้นะครับว่า ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเตรียมจะเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มชื่อว่า ปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยา เนื่องจากมีการตรวจสอบพบว่ามีพนักงานรัฐวิสาหกิจที่กรอกข้อมูลตอนลงทะเบียนว่าประกอบอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าซึ่งภายหลังการตรวจสอบพบว่าขาดคุณสมบัติแม้จะประกอบอาชีพดังกล่าวด้วยจริงแต่เมื่อเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอยู่จึงถือว่าขาดคุณสมบัติซึ่งขณะนี้ได้ทำการชี้แจงรายละเอียดกับรัฐวิสาหกิจทุกแห่งแล้วว่าหากใครได้รับสิทธิ์ตามมาตรการให้มาสละสิทธิ์โดยใช้ช่องทางขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยาซึ่งจะเป็นปุ่มสีชมพูอ้าวคุณผู้ชมครับนี่มันจะมีเพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวผมเข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันตอนนี้ก่อนนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูสิว่าเนี่ยสุดยอดไหมล่ะกระทรวงการคลังทำงานเนี่ยทำไปแก้ไปเพิ่มไปปรับไปนะครับ นะครับ คือเขาไม่เคยยอมรับหรอกว่าเขาทำอะไรผิดไปบ้างเนี่ย ผมฝากถึงพี่น้องนักข่าวทั้งประเทศนะครับคือท่านก็อย่าไปขอสัมภาษณ์อะไรที่มันแบบอวยกันเลยนะครับชาวบ้านเขาจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ นะอันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดนะ ตอนนี้ที่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยมีทั้งหมด6ช่อง ช่องลงทะเบียนที่เขาปิดไปเนี่ยมันกดไม่ได้แล้วแต่ช่องอื่นเนี่ยยังกดได้อยู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี่ยคุณผู้ชม มันจะมีช่องสีชมพูเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีช่องสีชมพูนะเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง ช่องสละสิทธิ์เพราะไปตรวจสอบพบว่ามีพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย เขามากรอกและได้เงินด้วย เอาถ้าหมายความแบบนี้เนี่ยอ้อยเข้าปากช้างแล้วนี่ โคตรมั่วเลย ฟังผมดีๆนะไอ้เรื่องนี้มั่วคือตอนนี้เขาไปเจออีกแผลหนึ่งแล้วนะเขาพูดเบาไปหน่อยแต่ผมจะจี้ให้ชัดเลย ตอนนี้กระทรวงการคลังไปเจอแผลตัวเองอีกแผลหนึ่งละแผลเบิ่มเลย แผลเบิ่มอ่ะแผลเบิ่มอ่ะ คือไปพบว่ามีพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งประกอบอาชีพอื่นด้วยนะ เช่นเขาประกอบอาชีพค้าขายด้วยไงคุณผู้ชมครับฟังผมดีๆนะ เช่นพนักงานรัฐวิสาหกิจผมยกตัวอย่างนะสมมุติเป็นพนักงานการไฟฟ้า แล้ว เขาตอนเลิกงานเขาก็เปิดร้านขายของด้วยไง ปรากฏว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจลักษณะแบบนี้มีเยอะ เขาก็ไปลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าได้ตังค์ ปรากฏว่าได้ตังค์ นะ จึงสร้างปุ่มสีชมพูขึ้นมาใหม่ให้ไปกดสละสิทธิ์เสีย แล้วยังไงครับสละสิทธิ์แล้วก็ต้องโอนตังคืนใช่ไหมแล้วโอนยังไงอีก ดูความมั่วนะดูความมั่วนะ ทีเงี้ยเสือกบอกว่าถูกทีเงี้ยเสือกให้สิทธิ์ ทีคนอีกตั้งหลายคนได้สิทธิ์เสือกบอกว่าเป็นเกษตรกรเอ้าคุณผู้ชมดู ผมขออนุญาตพูดแรงๆแบบนี้นะครับมันไม่ไหวแล้ว มันหลายรอบแล้วมันกลับไปกลับมาซ้ำไปซ้ำมาย้ำ ทีรัฐวิสาหกิจเนี่ย ซึ่งไม่อยู่ในเกณฑ์ได้ตังค์นะ เสือกบอกว่าได้ แล้วต้องบอกให้เขามาสละสิทธิ์ ตรวจไม่เจอนะตอนแรก AI อะ แทนที่ AI จะตรวจเจอถูกไหมว่าอ๋อเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่ได้ แต่ AI บอกได้ จนต้องมาแก้ทีหลัง แล้วไปบอกให้รัฐวิสาหกิจกดปุ่มสละสิทธิ์เอาเงินมาคืน แต่ทีลูกจ้างชาวบ้านแม่ค้าแม่ขายไม่ได้เป็นเกษตรกร AI เสือกบอกว่าเป็นเกษตรกร เห็นไหม จนออกมาโวยกันทั้งประเทศแล้วต้องสร้างปุ่มทบทวนสิทธิ์สรุปต้องสร้างปุ่ม2ปุ่มขึ้นมาแต่มันสวนทางกัน ปุ่มแรกทบทวนสิทธิ์ปุ่ม2สละสิทธิ์คุณผู้ชมครับปุ่มแรกทบทวนปุ่ม2สละสิทธิ์นี่จะมีปุ่มสละสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง เห็นไหมมันสวนกันนะไอ้สองปุ่มนี่มันสวนกันไอ้คนที่ควรจะได้มันเสือกบอกให้ไม่ได้เขาก็ต้องมาทบทวนสิทธิ์ ไอ้คนที่ไม่ควรจะได้เสือกได้เขาก็เลยต้องไปบอกให้มันมาสละสิทธิ์ เยี่ยม สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ เป็นไปสมพรปากผมเลย ว่าคอยดูเถอะกระทรวงการคลังทำงานเดี๋ยวมันจะมีปุ่มมาเต็มหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน นะปุ่มที่7กำลังจะมาแล้วครับ ปุ่มทบทวนสิทธิ์กับปุ่มสละสิทธิ์เนี่ยมันเหมือนหยินกับหยาง <laughs> มันเหมือนหยินกับหยางสวนทางกันนะมันสวนทางกันโอ้โหคุณผู้ชมครับ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะ คุณผู้ชมที่เม้นเข้ามาเยอะๆนี่บอกว่ายังไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ยยังไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ย ผมขอคุณผู้ชมเถอะครับถ้าคุณผู้ชมยืนยันว่าคุณผู้ชมประกอบอาชีพ นั้นจริงและคุณผู้ชมได้รับผลกระทบจากโควิดจริงคุณผู้ชมต้องเอาตังนี้ครับ คุณผู้ชมต้องเอาครับ อย่าท้อครับ เพราะกระทรวงการคลังบอกเองใครได้รับผลกระทบเขาจะจ่าย เพียงแต่ว่ามันช้ามีปัญหาแบบเนี้ย เพราะผมพูดอีกรอบหนึ่งมันไม่ใช่ความผิดคุณผู้ชมมันไม่ใช่ความผิดคุณเลยมันเป็นความผิดของเขาคุณผู้ชมอย่าไปยอมสิ คุณผู้ชมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะแล้วคุณผู้ชมยังจะมาทิ้งโอกาสตัวเองอีกไม่เอานะครับคุณผู้ชมครับหมายถึงว่าไม่เอาไม่ใช่ว่าไม่เอาตังค์นะคืออย่าไปท้อแบบนั้น มันเป็นเงินของคุณผู้ชม นะ ความผิดมันอยู่ที่เขา ดูซิวันนี้เดี๋ยวมีปุ่มทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวมีปุ่มสละสิทธิ์อะไรเนี่ย ไม่คิดจะละอาย กับผลการทำงานที่ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นอะไรแบบเนี้ย ทำไปเรื่อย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 นะครับ นะอย่าไปยอมอย่าไปยอมมันไม่ใช่ความผิดเรา นะครับ เราต้องได้ตังค์นี้ จนถึงณขณะนี้ยังจ่ายได้แค่5 ล้านคน ตัดเสาร์อาทิตย์ออกหรือวันทำการที่เขาชอบพูดเนี่ยอีก4 วัน 4 วันค้างอีก9 ล้านคน จะจ่ายทันไหมล่ะคุณผู้ชมว่า4 วัน9 ล้านคนนะ ถ้าเทียบจากสถิติที่ผ่านมาก็คงไม่ทันจะไปจ่ายทบกันพฤษภาหรือจะล้นไปมิถุนานู่นก็ไม่รู้ นะ อย่าไปยอมครับ วันนี้มีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยก็โอ้โหสุดยอด สุดยอด เรามาทายกันดีกว่าว่าจะมีปุ่มที่8หรือเปล่า <laughs> เรามาทายกันดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีปุ่มที่8หรือไม่ จะมีปุ่มที่8หรือไม่โดยส่วนตัวของยุคลคิดว่ามี ผมคิดว่ามีนะ ไม่ได้ดูถูกเขานะลางสังหรณ์ผมคิดว่ามันจะมีปุ่มที่8ส่วนจะเป็นปุ่มชื่ออะไรนั้นผมยังคิดไม่ออกนะครับ เนี่ยทบทวนสิทธิ์เงินเข้าแล้วตอนตีหนึ่งมีคุณผู้ชมอีกท่านยืนยันเข้ามานะครับ ยืนยันเข้ามา โอเคนะ อ่ะก็อัปเดตให้ได้รับทราบนะครับถ้าใครได้ตังค์วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะปกติเขาไม่โอน เราก็จะสู้กันต่อในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสจนถึงสิ้นเดือนนี้ และเราก็จะสู้ต่อไปในเดือนพฤษภาคมผมก่อนลาจากกันไปมันเป็นเงินของคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องเอาอย่าไปยอมแพ้ ความผิดมันไม่ได้เกิดมาจากคุณผู้ชมความผิดมันเกิดมาจากเขา เขาต้องไปแก้ปัญหาให้เรา นะ สู้ต่อไปฮะสู้ต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะส่วนใครที่ มีคนถามเรื่องของประกันสังคมเขาก็เริ่มทยอยโอนแล้วนะครับเพราะว่าผมถามหลายๆท่านละมีคนไปลงทะเบียน1,200,000 คนเบื้องต้นพบว่า 400,000 คนเนี่ยนายจ้างไม่ไปลงทะเบียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องตามนายจ้างของท่านด้วยนะว่าเขาไปลงทะเบียนหรือเปล่า ประกันสังคมยืนยันว่ามีเงินกองทุนว่างงาน 160,000 ล้านบาทเพียงพอต่อการจ่ายอย่างแน่นอนแต่เท่าที่ผมดูแล้วมันไม่พอนะฮะถ้าล้านคือถ้า 700,000 คนเนี่ยพอ ประมาณ 7-8 แสนคนเนี่ยใช้เงินประมาณ 160,000 ล้านเนี่ยแต่ถ้าคนไปลงทะเบียนเล่นกันไป1.2 ล้านแบบนี้นะเงิน 160,000ไม่พอหรอก ก็ต้องไปดูว่าประกันสังคมจะไปหาเงินมาจากไหนนะครับส่วนเกษตรกรเบื้องต้นจะเคาะให้9 ล้านครอบครัว เดี๋ยวเอาเข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้าก่อนนะครับถ้าครม. เซเยสด้วยก็เดินหน้าได้เลยจ่ายให้กับเจ้าของทะเบียนสมุดเล่มเขียวเดือนละ 5,000 แต่ไม่ต้องไปลงทะเบียนเพราะถือว่ามีสมุดเล่มเขียวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ได้รับทราบนะผมลาไปก่อนนะ ก็ ถ้ากลัวว่าจะพลาดข่าวสารก็กดติดตามไว้นะทั้งเพจจามก็ได้เพจ EasyYukhon ของผมก็ได้นะครับกดแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวถ้ามีอะไรผมแจ้งให้ทราบนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ